สเตเดียมนะครับเกมนี้ เมืองทองเนี่ยมีโอกาสบุกมากกว่าแต่ว่าอาร์มี่กลับได้ประตูขึ้นนำก่อนโอ้โหลูกนี้ไม่ทันครับ บิยอนลินเดมันนะครับยิงให้ อาร์มี่ยูไนเต็ดขึ้นนำก่อนตั้งแต่นาทีที่สี่สิบเจ็ดนะครับเริ่มครึ่งหลังมาได้นิดเดียวเท่านั้น
ครับ คือเกมนี้เจอกันเมื่อไหร่แล้วเมืองทองนะครับไม่ว่าจะเล่นในบ้านตัวเองเนี่ยเหนื่อยทุกครั้งนะครับทุกครั้งที่เจออาร์มี่
ฮะ แต่ว่าสิบนาทีต่อมาครับ เมืองทองตีเสมอได้นะครับจากลูกยิงโอ้โห เป็นโชคร้ายจริงๆของทีม อาร์มี่นะครับปิยพลบรรเทายิงกันลูกนี้บอลก็ไปแฉลบผู้เล่นของอาร์มี่ที่ เจ็บอยู่ตรงนั้นพอดีเลยนะฮะ
แล้วยกขาทำไมเนี่ย จริงๆไม่ยกขาก็หมดเรื่องหมดราวไปลูกนี้
ใครจะไปรู้
ยกขาขึ้นมาปรากฏว่าไปถูกบอลที่ปิยพลบรรเทายิงเข้ามานะครับมา
คือถ้าไม่ถูกบอลอาจจะออกฮะ
ครับโอ้
ก็กลายเป็นเสมอหนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ลูกนี้ครับ บอลลอยปั๊บ ก็เป็นธีรศิลป์นะฮะเป็นคนยิงจังหวะแรกบอลชนคานเด้งลงมาแล้วตัวเขาพุ่งมงซ้ำเข้าไปนะครับทำให้ เอสซีจีเมืองทองยูไนเต็ดเอาชนะ อาร์มี่ยูไนเต็ดไปได้สองประตูต่อหนึ่ง เกมพลิกไม่น่าเชื่อเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ตัวเกมนี้ถือว่าเล่นกันสนุกไม่ไม่น้อยทีเดียวนะครับโอ้โห
โอ้แล้วมีจังหวะนี้ครับที่ผู้เล่นของ ทางทบนะครับอาร์มี่ยูไนเต็ดตระกูลฉัตรทองใบเจตนาเตะเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์ก็โดนใบแดงไล่ออกไปเลยครับ
ครับ
แดงทันทีเลยนะครับ
แต่ว่าลูกนี้อันตรายมากครับคือเล่นไปเล่นแบบคือไม่คิดเลยครับ ก็โดนใบแดงไปครับก็เลยทำให้เหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนนะครับก็ไล่กันก็ไล่ไม่ทันนะครับในสุดก็เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ให้กับทาง เอสซีจีเมืองทองไปนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับในเกมนี้นะครับ ก็ไปดูอีกคู่หนึ่ง